หลังจากออกจากห้องเราจะรู้ว่าความสุขจริงๆของผู้หญิงวัยนี้เป็นยังไงเราจะยิ้มได้กว้างขึ้นดีใจมากที่ตัดสินใจถูกต้องว่า เรามาที่ให้คนดูแลเราที่ไว้วางใจได้เต็มที่อะค่ะ
อืมค่ะ
มะลิวัลย์ค่ะอายุ 47 ย่าง 48 ค่ะตอนนี้อยู่สมุยค่ะเปิดร้านอาหารอยู่ที่สมุยค่ะกังวลจริงๆเหรอก็ ซิลิโคนมันมีซิลิโคนเหลวตรงนี้แล้วก็ ช่วงร่องหมากร่องแก้มอะไรเงี้ยแล้วก็ตาจะตกนิดนึง มีดึงถุงใต้ตากับกรีดไอตาสองชั้นข้างบน ก็ มันอยู่กับเราทุกวันนะ <laughs> ด้วยวัยของเรา กับดร.นี่เราคุยแล้วแบบรู้สึกซาบซึ้งจากเหตุการณ์ที่ท่านผ่านมานะคะรู้สึกว่าเป็นกำลังใจแล้วก็ คือประทับใจในตัวท่านที่ว่า มีความออกมาช่วยเหลือที่ผู้หญิงที่มีปัญหาค่ะขอบคุณมากๆค่ะดร.เขาจะถามอายุแต่เขาก็จะไม่เชื่อเขาก็คิดว่า30ต้นๆอะไรประมาณนี้ค่ะ มีความสุขขึ้นแล้วก็หน้าตาสดใสขึ้นรู้สึกว่าทุกอย่างรู้สึกดีขึ้นค่ะเกินค่ะเกินคุ้มมากกับความแฮปปี้ความสุขที่เราได้รับ
เอาความสวยและอะไรคะเซ็กซี่
มาฝากอะ
มาฝาก
เอาความสวยและความเซ็กซี่มาฝาก
เนาะตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นมากค่ะ
ตื่นเต้นเนาะเดี๋ยวเราเอาความสวยและเซ็กซี่ไปฝากท่านดรกัน
ตื่นเต้นมากเลย
คุณพี่ภูมิใจไหมคะ
ภูมิใจมากค่ะ
ที่ตัดสินใจถูก
ตัดสินใจถูกรู้ว่าตัดสินใจถูกตั้งแต่แรกแล้วค่ะ
อืม
คือพอเรามาเห็นเรื่องจริงแล้วมันไม่ใช่เราก็เลยไม่เสพข่าวเลยเพราะเรารู้ว่ามันไม่จริงก็เลยไม่สนใจเลย
อืม อะฮะ
ว่าเป็นอะไรยังไงเพราะสิ่งที่เราเห็นมันไม่ใช่ค่ะ
ค่ะ
เราพอเรามาเจอเราสัมผัสเราเชื่อมั่นแล้วมันเกิดขึ้นกับตัวเราเองเราก็ต้องเชื่อสิ่งที่เราเห็น
ค่ะ
เพราะฉะนั้นข่าวมันก็คือข่าว
ประทับใจ
รู้สึกประทับใจใช่ค่ะประทับใจแล้วก็
อืม
ดีใจมากที่ตัดสินใจถูกต้องว่า เรามาที่ให้คนดูแลเราที่ไว้วางใจได้เต็มที่อะค่ะ
อืมค่ะ
ห้องผ่าตัดหรือว่าคุณหมอที่ดูแลก่อนผ่าตัดพอไปเราเข้าไปเราเห็นการทำงานเราเห็นหลายๆอย่างมันอินเตอร์ทำเรามีความรู้สึกว่าความปลอดภัยมันมา โอเคค่ะรู้สึกว่าเราต้องปลอดภัยแน่นอน <laughs>
จำได้ไหมเนี่ย
จำไม่ได้ค่ะอี <chuckles>
โอ้โห
ใครคะเนี่ย
ฝ้าเนาะฝ้าจางเลยเอากลับไปไหมลูกนี้
<chuckles> ใช่ ไม่เอาค่ะ <chuckles> ไม่เอา <chuckles> ไม่เอาไปด้วย <chuckles>
<chuckles> คุณพี่มริวัลคะ
เยอะมากเลย
หางตาโอ้ยฝ้ากระก็น้อยลงด้วยใช่ไหม
ฝ้ากระน้อยลง ใช่ใช่ค่ะ
ใต้ตาขนาดเราไม่ได้ทำกันนะ ก็ยังเรียบขึ้นในระดับหนึ่งเนาะ
ค่ะ
โอ้ย ตอนนี้คุณพี่ยิ้มเนี่ย ตรงร่องน้ำหมากไม่เยอะขนาดเดิมแล้วนะ
<chuckles> มาชนกันหมดเลย
ไม่เยอะขนาดเดิมแล้วเนาะ
ใช่ค่ะ
ร่องแก้มน้อยลง
ใช่ค่ะ
ร่องน้ำหมากปัญหารอยยับย่นน้อยลง
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะคะ
<chuckles>
happy นะคะ
ค่ะ
มาดูแผลกันบ้างดีกว่า
ค่ะ
คุณพี่ก็ดูแลตัวเองได้ดีตามคำแนะนำด็อกเตอร์เลย อ่ะ มีใครเห็นรอยแผลคุณพี่บ้าง
นี่ขนาดอาบแดดเล่นน้ำทะเลลุยตลอดนะคะ
ลุยตลอด
จริง
<chuckles> แทบจะไม่เห็นอะไรเลย
ค่ะ ไม่เห็นเลยมีเส้น
อ่ะดูหลังหูกัน นี่ ดึงคอฟรี เพิ่มให้คุณพี่ไปด้วย แล้วก็มองแทบไม่เห็นเลยมาให้กล้องดูหน่อย
ค่ะ
ขอโทษนะคะ
ค่ะ
ขออนุญาต
เพิ่งมารู้ทีมงานเพิ่งมาบอกว่าดึงกระชับคอขึ้นมาให้ด้วย เป็นส่วนที่ไม่ได้อยู่ในที่เราคุยกันมาก่อนที่ทำพิเศษขึ้นมาให้ เราก็รู้สึกมาแล้วว่าทำไมมันรู้สึกตึงขึ้นกว่าเก่า ปกติคอมันจะนั่นๆนิดนึง ตอนนี้จับรู้สึกมันกระชับมันตึงขึ้น ขอบคุณดร.มากๆค่ะ หลังจากออกจากห้องเราจะรู้ว่าความสุขจริงๆของผู้หญิงวัยนี้เป็นยังไง เราจะยิ้มได้กว้างขึ้น แบบไม่ต้องคอยนิดเดียวกลัวจะเห็นมันผ่านมาเยอะ
ใช่ไหมคะ
ค่ะยิ้มเลยค่ะ ยิ้มหัวเราะมันก็จะ
ยิ้มเต็มที่ ไม่ต้องเกร็ง
ใช่
ไม่ต้องเกร็งตีนการ่องน้ำหมาก
ใช่ไม่ ใช่ไม่ต้องแบบ ไม่ต้องบอกอมไว้นิดนึงอะไรเงี้ยไม่ต้องค่ะ ตอนนี้คือ โอเคเลยค่ะ ยิ้มมุมไหนมุมนั้นคือเรารู้สึกมั่นใจมากค่ะ สิ่งที่เราไปเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับเรา มันคือเรื่องจริง ทำไมเราต้องไปฟังจากสิ่งข้างนอก เราสัมผัสได้ ต้องเข้ามาถาม ต้องเข้ามาศึกษา ไม่ว่าข่าวอะไรเราก็ต้องศึกษาทั้งนั้นค่ะ แต่สิ่งที่เรามาสัมผัสสิ่งที่เราเห็นมันไม่ใช่ มิฉะนั้นเข้ามาเถอะค่ะ อยากให้เข้ามา ขอบคุณดร.มากที่ทำให้เรามั่นใจทั้งข้างหน้า ทั้งหุ่น ทั้งที่เราดูแลร่างกายมาอย่างดี แต่หน้าบางทีมันการออกกำลังกายหรืออะไรมันก็ช่วยไม่ได้ แต่ว่าตรงนี้ทำให้เราสมบูรณ์แบบ ทำให้เราเพอร์เฟกต์มีความสุข
จากที่เคยล้ม
ขอบคุณดร.มากๆค่ะ
จึงได้ลุกขึ้นมา เงยหน้ามองฟ้างามได้อีกครั้ง จากที่ได้รับมา จะให้กลับไปทุกทาง จะหยิบยื่น